สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องช่างติ๊กโมเดลครับ นี่ครับคันนี้ ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งให้เพิ่นนะครับ คันนี้ที่เอาขึ้นมาซ่อมวันนั้นครับ นี่ครับมีหมวกนะครับวันนั้นมันมีหมวกหลุดนะครับ ซ่อมให้แล้วครับ แล้วก็เสริมนี่ครับ เสริมแชสซีนะครับ ซับในแชสซีนะครับ ให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ฝุ่น ฝุ่นเกิดเลยครับยังไม่ได้ วันนั้นก็มีนี่ครับตัวนี้ หักนะครับติด มันหลุดนะครับนี่สองข้างเลยครับ ติดตั้งใหม่แล้วตัวนี้ก็ซับข้างในนะครับนี่ เอากระดาษแข็งซับข้างในอีกให้มัน แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองใส่หินดูนะครับนี่สามกิโลครับหินที่ใส่คุณปูไปนี่แหละครับ ส่วนที่แม่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับวันนั้น ติดตั้งแค่หัวใหม่นะครับ เดิมๆก็รอแล้วครับโดมิเตอร์ครับ คันนี้ กระจกยุ่น เดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงก่อนนะครับ ไม่รู้จะใส่หมดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ดูครับ เนื่องจากแชสซีมันเล็กนะครับ เพราะว่าทำแชสซีใหญ่ไม่ได้ครับถ้าทำแชสซีใหญ่มันเลี้ยวนี่ครับตัวนี้เลี้ยวตัวนี้มันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ ก็เลยมีความ ไม่แข็งแรงเกิดขึ้นต้องแก้ใหม่ครับคันนี้ แต่ผมว่าน่าจะผ่านอยู่นะครับน่าจะ คุณปูกระบะใหญ่มากครับใส่หมดนะ ลูกพ่วงคันนี้น่าจะไม่หมดนะครับดูครับใส่ แค่ครึ่งเดียวเองครับ เดี๋ยวจะลองอัดดูให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ไม่มีที่ให้เล่น ให้ดูกันเลยนะครับฝนตกทุกวันเลยครับศรีสะเกษของบ้านผม น้ำก็ท่วมแนวแล้วครับหว่านข้าวก็ไม่ทัน หลายที่ครับ เหลือนิดเดียวครับใส่ไม่หมด จะมีหักไหมครับงานนี้ ซับเข้าไป ชั้นหนึ่งครับแคทซีลูกพ่วง นะครับดูมันมีโกงไหม โอเคเลยครับ น่าจะผ่านแล้วครับ หินสามกิโลนะครับเนี่ย หินสามกิโลเลยนิดเดียวครับ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ซ่อมง่ายที่สุดเลยครับเอามาซับแคสซีเพิ่มแล้วก็ หมวกที่ว่ามันหลุดก็ติดกาวเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวถอยให้ดูกันก่อน นี่ครับ น่าจะแข็งแรงนะครับทีนี้ หนักนะครับนี่สำหรับรถกระดาษนะครับประมาณนี้ สามกิโลครับ หนักใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ หล่อสไตล์ญี่ปุ่นครับคันนี้ เดี๋ยวคันไหนซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวจะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ เพิ่งเสร็จ ลงให้ดูกันก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันครับเพราะว่าฝนตกครับไม่มีที่เล่น เอฟ ซี ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับคลิปนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกคันหนึ่งครับ พร้อม กลับไปอยู่กับทีมงานครับ ว่าตอนนี้ผมเอามาอยู่ ที่ทำงานด้วยนะครับเอามาซ่อมอยู่ที่ทำงานนะครับ โอ้ลืมเกาะตัวนี้ครับ สู้ หลุด สปริงครับสปริง สปริงหลุด โอเคสปริงนี้ไว้ดีดนะครับดีดลูกพ่วงนี่ โอเคเลยครับแข็งแรงแล้ว น่าจะไม่ ไม่หักไม่ ร้าวอีกนะครับแคสซีตัวนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับยังตรงอยู่นะครับ ไม่งอแล้ว ถือว่าผ่านครับ บรรทุกได้ขนาดนี้ก็โอเคครับ ใช้ได้แล้ว <laughs> ฝุ่นเกาะครับ ผมไม่ได้ปัดฝุ่น ประมาณนี้ครับ ลายไทย ลายไทยคันแรกครับ ลายลายกระหนกนะครับ คันแรกของช่างติ๊กเลย งานกระดาษครับ บรรทุกได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาไทย เอฟ ซี ดูกันครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับทำซ่อมเสร็จก็เอามาไทย เอฟ ซี ดูกันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผ่านแล้ว